สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พ้อกันอีกแล้วจ้ากับยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะพี่น้องจ้า วันนี้เราก็กลับมาพบพ้อกันอีกเช่นเคยนะพี่น้องเนาะกับแนวทางตัวเลขค่ะก่อนอื่นค่ะแอดมินก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC สวัสดีทั้ง FC ใหม่ค่ะแล้วก็สวัสดี FC เก่านำเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดนำเนาะค่ะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะพี่น้องเนาะคำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเป็นเพียงสถิติตัวเลขเป็นแค่สูตรการคำนวณ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดชมเพื่อความบันเทิง เฮาฟังคำเตือนแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดกสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาสรุปผลค่ะพี่น้องจ๋าแนวทางลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวงวดวันที่23เนาะค่ะเนาะ สำหรับวันที่ 23 พี่น้องจ๋าแอดกระเจาะหลุดไปเนาะพี่น้องจ๋าเนาะวันที่ 23 ผลค่ะ 46 84 87 เนาะแอดหลุดไปเนาะพี่น้องจ๋าเนาะเพราะว่าสายวิ่งรูดแอดให้ที่เด่น 1 กับเด่น 2 เพิ่นมีหลัก 4 หลัก 6 หลัก 8 หลัก 7 เพราะฉะนั้นหลุดไปเนาะค่ะแอดมินก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC นำเนาะค่ะสำหรับวันที่ 23 กะหลุดไปค่ะ กะมีเขามีหลุดปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ งวดวันที่ 20 แอดกระจอเขาบนรางเนาะแต่ว่าวันที่ 23กะหลุดจ้ะ เฮามาตามต่อนะพี่น้องจ๋ากับแนวทางลาวพัฒนาค่ะสูตรเม็ดเดียวงวดวันที่ 25ก็ย้ำเนาะค่ะว่าเป็นแค่แนวทางค่ะเป็นแค่สูตรการคำนวณค่ะ ก็สำหรับสูตรเม็ดเดียวจะเน้นที่สายวิ่งรูดเนาะ สำหรับตัวเลขที่แอดคำนวณได้ค่ะเด่น 9 รอง 0 แอดฟันที่ 9 ค่ะเด่น 9 รอง 0 แอดฟันที่ 9 เพราะฉะนั้นแอดจะรูดเก้าเนาะค่ะเริ่มต้นที่ 90 91 92 93 94 95 96 97 98 แล้วก็ 99 เด่น 9 รอง 0 ค่ะเด่น 9 รอง 0 อย่าลืมไปกลับค่ะ แล้วก็แนวทางของแอดก็คือ 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้นอย่าลืมค่ะ สายวิ่งรูดแอดกลับให้ก่อนเด้อสำหรับสายวิ่งรูดแอดกลับเป็นเลข 6 ให้พร้อม เรามาดูตัวเจาะตัวเน้นค่ะของหลัก 9 เรามาดูตัวเจาะตัวเน้นของหลัก 9 หลัก 9 แอดให้เน้นที่ 92 93 94 แล้วก็ 95 หลัก 9 ค่ะสายเจาะจะเป็น 92 93 94 แล้วก็ 95 ค่ะ 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันค่ะ 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้นแอดจะกลับให้เป็น 62 63 64 แล้วก็ 65 สำหรับหลัก 6 ค่ะ เรามาดูหลัก 0 หลัก 0 ก็จะมี 02 03 04 แล้วก็ 05 ถ้ามักก็จดไว้แคปไว้ค่ะพี่น้องจ๋าเพื่อป้องกันการลืมบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านเนาะค่ะ แนวทางหวยแนวทางตัวเลขเป็นแค่สูตรการคำนวณ เพราะฉะนั้นมีเขามีหลุดเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC เนาะค่ะเฮงๆรวยๆปังๆพี่น้องจ๋าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ